สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ ในคลิปนี้คือเคนตื่นเต้นมากๆเลยเคนโคตรดีใจเลย ที่ในที่สุดนะฮะเคนก็สามารถลง Hackintosh ได้แล้วนะ โดยใช้ ซี พี ยู Ryzen นะครับ เคนจะเอามาให้ทุกคนดูนะ จากผลจากความพยายามของเคน ข้อมูลการลงพวกนี้คือเคนไม่ได้ทำสอนในคลิปนี้นะ ในคลิปนี้เคนอยากจะมาให้ทุกคนดูแล้วก็บอกข้อที่มันสำคัญสำคัญนะครับ
KanexKane Channel
อันนี้คือเครื่องที่เคนทำการลงเสร็จแล้วนะฮะ โดยใช้ พี ซี ตัวนี้นั่นเองของเคนนะ นี่ จะเห็นว่าตัวนี้เป็น Mac โอ เอส Mojave นะครับ โดยที่ ซี พี ยู เนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้เห็นป่ะ มันเป็น Intel Core ไอ ห้า แต่จริงๆ ซี พี ยู ของเคนจริงๆอ่ะ มันคือ Ryzen ห้า สองหกศูนย์ศูนย์ นะ อันนี้ แรม สิบหก กิกนะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะ สเปคตัวนี้คือตัวไหนนะครับ มันคือตัวที่เคนเคยประกอบไปตอนงาน Commart อ่ะ อันนี้เคนพามาดูสเปคที่เคนประกอบจริงนะครับ โดยที่ใครอยากรู้เนี่ยก็คือเข้าไปที่เว็บเคนได้นะ KanexKane ดอท คอม นะครับ แล้วก็ search หัวข้อว่าโปรโมชั่น Commart Joy สองพันสิบเก้า นะ เฉพาะที่เคนสนใจไม่สนก็ไม่มีนะ ซึ่งเคนประกอบคอมในงานนี้แหละ อันนี้คือรูปหลังจากที่ซื้อของจริงมานะครับ โดยที่นี่เห็นไหม Ryzen ห้า นะฮะ ตัวนี้คือ สองหกศูนย์ศูนย์ นะ แรม สิบหก กิกนะครับ เมนบอร์ด บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Steel Legend นะ เอ็ม พี ห้าหนึ่งศูนย์ นี่คือ เอส เอส ดี แบบ เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ เอ็ม ดอท ทู นะ เออ ตัวเนี้ย ที่เป็นตัวเล็กๆอะเล็กนิดเดียว โดยส่วนตัวนี้จะเป็นการ์ดจอนะเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะ Power Supply ตัวนี้ อ่า อ่ะ สรุปสเปคด้านล่างก็มีนี่นะเนี่ย Ryzen ห้า สองหกศูนย์ศูนย์ นะฮะ เคสเป็น เอ็น แซด เอส ที เอส ห้าร้อย เมนบอร์ดคือ ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม Steel Legend นะฮะ แรม สิบหก นะ แล้วก็ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เห็นไหม สองร้อยสี่สิบ การ์ดจอเป็น เอ็ม เอส ไอ Armor อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ แปด กิก แล้วก็ อะแดปเตอร์ Wi-Fi คือ ที สาม ยู นะฮะ บอกตรงๆว่าโคตรดีใจคือเคนรู้จัก Hackintosh ประมาณ สี่ห้า ปีถูกป่ะ และเคนก็ลองตั้งแต่ สี่ห้า ปีนะ แต่ไม่เคยติดตั้งได้เลย จนมาปีเนี้ยที่ทำตามเว็บตัวหนึ่ง ชื่อว่าตัวนี้ตัวนี้ นี่ทำตาม Vanilla Guide ตัวนี้นะฮะ AMD โอ เอส X ซึ่งเว็บไซต์อ่ะมันคือ vanilla dot amd โอ เอส x dot com นะครับ เขาก็จะบอกขั้นตอนให้เสร็จสรรพเลยว่ามีอะไรบ้าง แต่ส่วนที่มันหายไปที่สำคัญจริงๆอ่ะมันคือตรงนี้ เนี่ย ตรง bootloader ใช้ OpenCore ซึ่งเราจะต้องไปอ่าน document ตรงปุ่ม here ตรงนี้นะฮะ เปิดเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นไกด์แบบโคตรยาว โดยที่สิ่งสำคัญจริงๆก็คือการทำตาม guideline ของเขานะ ถ้าใครอยากทำตามนะฮะ แนะนำเลย ตอนแรกอะ่ะ เคนไปดู ยูทูบเบอร์คนหนึ่งก่อน เอ้ยยูทูบเบอร์สองคนที่ทำให้เคนเข้าใจกระบวนการในการทำของมัน โดยที่เคนอยากแนะนำมากเลย คือเขาเป็นยูทูบเบอร์อินเดีย แต่ว่าเคนเคนฟังเขาไม่ออกนะ แต่ว่าเคนดูจากวิธีการที่เขาสอนในการทำ แล้วก็ลองทำตามทีละ step ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันอะกว่าจะเข้าใจว่า อ๋อ มันต้องไปแตะตรงนี้ต้องตั้งค่าตรงนี้นะฮะ อันนี้คือของคนแรกนะครับที่เคนอยากจะแนะนำให้ทุกคนมือใหม่เข้าไปดูนะ เขาสอนขั้นตอนค่อนข้างละเอียดมากแล้วนะ โดยที่ช่องของเขาก็คือช่องนี้นะฮะ TechTunerLife นะฮะ ของคนเนี้ยเขาจะเป็นแบบทำ Hackintosh หลายตัวมาก ไปดูเขาทีละ step ได้นะฮะ โดยคลิปที่เคนดูคือคลิปนี้นะ เนี่ย AMD Ryzentosh หกจุดศูนย์ OpenCore นะฮะ ดูตัวนี้หนึ่งตัว หลังจากดูตัวนี้เสร็จ มาดูตัวนี้ด้วย เนี่ย Generate Hackintosh S M BIOS Support AMD Intel ตัวนี้ สอง ตัวนะ แล้ว สอง ตัวเนี้ย มันจะต้องไปผนวกรวมกับตัว OpenCore Guideline ตัวนี้ OpenCore Vanilla Guideline คือทำตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ยัน สิบ เลยอะเนี่ย มันจะมีแบบทางฝั่งซ้ายจะมีเมนูเนี่ยให้เราทำเห็นไหม แล้วบอกว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง เขาก็จะบอกอยู่ แล้วก็ตอนที่เราจะแก้ค่า config dot plist เนี่ย มีขั้นตอนยังไงบ้าง เนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้ว่าส่วนอันนี้เติมอันนี้เพิ่มอันนี้ ส่วนอันนี้เติมอันนี้เพิ่มอันนี้นะฮะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างเลยก็คือให้ดูสภาพห้องเคนก่อนนะ นี่ฮะ จะเห็นว่าสภาพห้องเคนเละเทะมากเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่ควรมีก็คือนี่ฮะ สายแลนครับ บอกเลยฮะว่าสายแลนคือสิ่งที่สำคัญยิ่งพอๆกับการสร้าง ยู เอส บี installer นะ เพราะว่าถ้าคุณทำ ยู เอส บี เสร็จแล้วอะแล้วเครื่องคุณบ้านคุณไม่มีสายแลนอะแม่งเชื่อมต่อเน็ตไม่ได้ เพราะว่าตอนติดตั้งอะมันจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อไปดาวน์โหลดไอตัวติดตั้งจากที่ไหนไม่รู้อะจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตอะแล้วถึงจะลงได้ เพราะฉะนั้นก่อนทำถ้าใครไม่มีสายแลนนะครับ ไปหามาให้ได้ก่อน ไม่นั้นแบบโอ้โห แล้วคือถ้าถามว่าเฮ้ยมันใช้ไอตัว ยู เอส บี Wireless Adapter ไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะ เคนลองแล้วนะฮะ มันใช้ไม่ได้นะ ในตอนติดตั้งอ่ะใช้ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้คือใช้ได้ปกติแล้ว ก็มี Wi-Fi ปกตินะเห็นไหมแล้วก็มีบลูทูธปกติเชื่อมต่ออยู่ด้วยเนี่ย เชื่อมต่อกับตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่ใช้ไม่ได้ก็คือ ยู เอส บี นะครับ อย่างของเคนมี สอง ตัว สี่ ตัว หก ตัว แปด ตัว สิบ ประมาณ เก้า ตัว แต่คือเคนใช้อยู่ได้อยู่แค่อันเนี้ย หนึ่ง คือบอร์ดตัวนี้มันมี ยู เอส บี Type C ซึ่งมันก็จะดีหน่อย ก็คือเคนก็ต่อ hub ยู เอส บี Type C มา หนึ่ง ตัวมาเป็นตัวนี้ แล้วเคนก็ต่อ hub จากตัวนี้อีกมาเป็นตัวนี้ ไม่งั้น ยู เอส บี ใช้ไม่พอนะ พอดีเคนมีพอดีมันก็เลยลงตัวเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยเคนใช้ได้อยู่แค่นี้ มากสุดได้อีกแค่สองรูจากทั้งหมดนะ แล้วตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาใดๆในการใช้งานนะครับ พวกโปรแกรมอะไรพวกเนี้ย เนี่ย เคนดาวน์โหลดจาก App Store ได้ปกตินะ อ่ะ สมมุติเคนเปิดเพจขึ้นมา โหลดแอปเพจมาปุ๊บเปิดใช้งานได้ปกติเห็นไหม อืม อ่า นี่คือใช้งานได้ปกติเลยนะ เห็นไหม โอ้โอเคเลย สำหรับใครที่อยากลองทำนะครับ อย่าลืมนะฮะ ไปลองทำตาม guideline ที่เขาเขียนไว้คือ เคนเข้าใจ คือมันต้องใช้ความอดทนแบบมากๆเลย ใช้ความอดทนมากๆนะ โดยที่ต้องอ่านทีละบรรทัด แล้วต้องแปลให้ออกว่าตรงเนี้ย มันคืออะไร แล้วมันใช้ยังไงนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย